นับเว้นจังหวะ อัพมิกกี้เมาส์
ฮัลโหลครับรับไม่รับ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 โอ้โหโอ้โหยอดยอดยอดอ่ะยอดอ่ะยอดยอดไปแล้วไปไม่ได้แล้วยอดยอด วางเนี่ยวางเนี่ยยอดยอด
ผบหมู่สองหัวหน้าชุดยิงก่อสามหัวหน้าชุดยิงขอ
สี่พลยิงอาวุธกลชุดยิงกอ
ห้าพลวิ่งพลยิงอายุอาอาอา อายุวันโนลูก
นี่คือจอมยุทธเด้ แต่ละมือแต่ละเว้นนี่โอ้ยทุ่มเทเวลาให้กับการฝึกฝนวิทยายุทธ
Mana matamu? Mana matamu? Cap. Mana matamu? Mana matamu? Bau.
Cap.
Mana matamu? Mana? Gop. Gop. Cap. Mana matamu? Mana matamu? Mana matamu?
Cap.
Mai.
Cap.
Mana matamu? Mana matamu? Mana matamu?
ตั้งแต่ค่าจ้างนี่
เอาจักหน่อยนึงกับพ่อละครับ
อู้ค่าตัดผมก็มากหลาย เดี๋ยววะเนาะมาเลย โอ้เอาเอาเอาเข้าไป เอาเอาเอา เอาหัวทดลองโอ้ยเหลียววะเนาะ โอ้ เอา ท่าเอียงมาหมด
ถ่ายตอนตัดเหลี่ยมนะพี่นี่หลังเสร็จ
อ้วอ้ว อ้วท่าทางขนาด
บึงพุย
เอาไม่เบิ้งเอาไม่เบิ้งมาหัน มา ทาลิง
ยัง
หันยังไงหันยังนี่
พันดีครับ
ฮะ
พันดีบาเบอร์
พันดีบาเบอร์ บาเบอร์หรือบาเบอร์
บาเบอร์
ตัดง่าย